เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Subaru XV คันนี้นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนคอมแอร์ แผงแอร์ ตู้แอร์ แล้วก็ตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถ Subaru XV ตัวนี้เป็นปีโฉม 2013 ค่ะ ก็ ลูกค้าแจ้งตัวคอมแอร์มีเสียงดังค่ะ ค่าการทำงานด้านโลอยู่ที่ 30 ไฮอยู่ที่ประมาณ 175 ค่ะ ภายในรถนะคะ ก็ได้อุณหภูมิความเย็นอยู่นะคะ ลงมาที่ 8 องศา อุณหภูมิรอบๆเที่ยงนี้อยู่ที่ 35 องศาค่ะ คันนี้นะคะ มีซ่อมใหญ่ไปก็คือเปลี่ยนชุดตู้แอร์นะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เดี๋ยวเราจะลอง เร่งเครื่องนะคะ ตัว คอมแอร์ตัด คอมแอร์จะมีอาการเสียงดังแบบนี้นะคะ รถผ่านการใช้งานมา 66867 หรือ 66,867 กิโลเมตรค่ะ
ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพชุดคลัตช์ครั้งก่อนที่มาซ่อมนะคะ ด้านในจะมีสีแดงๆนะคะ ส่วนตัวที่ถอดออกมาตอนนี้นะคะ ไม่มีสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะถอดเพื่อดูภายในกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพภายในนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าบริเวณนี้ก็จะมี ซึมๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคราบน้ำมันหรือว่าตัวคราบของเจลบีนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถอดชุดคลัตช์แล้วก็ไปเช็ครั่วดูค่ะ
คอมกับเปลี่ยนแผงจะรับประกันให้ จะรับประกันแผงให้3 เดือน คอมให้สามเอ้ยให้แผงให้6 เดือน เออแล้วก็คอมจะกลายเป็น3 เดือน แต่ถ้าจะให้รับประกันคอม6 เดือน นะ ก็ต้องเปลี่ยนตู้กับเปลี่ยนแผงด้วย ซึ่งจะรับประกันตู้กับแผงให้1 ปี
แอร์ของรถ Subaru XV นะคะ หลังจากที่เราถอดชุดคลัตช์ออกมานะคะ เราจะเห็นว่าบริเวณชุดคลัตช์จะมีน้ำมันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พอถอดออกมาก็จะเห็นชัดๆเลยนะคะว่า ภายในของ ตัวคอมหรือว่าที่เรียกว่าซินคอมนะคะ มีคราบน้ำมันที่กระเด็นสาดออกมานะคะ คันนี้แรกๆที่เข้ามาเลยก็คือตัวตู้แอร์รั่วนะคะก็อาจจะมีตัวน้ำมันคอมที่ออกไปด้วยนะคะณวันนั้นนะคะที่เราเช็ครั่วคอมแอร์ก็ยังไม่รั่วนะคะ แต่ณวันนี้นะคะก็คือ เห็นชัดเจนเลยว่าภายในนะคะ หรือว่าตัวซินคอมรั่วนะคะทำให้น้ำมันคอมนะคะกระเด็นนะคะ ไปติดกับตัวกรองน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เลอะถึงชุดคลัตช์เลอะถึงกรองน้ำมันเครื่องเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Subaru XV นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของน้ำมันคอมที่ออกมาค่ะ
จะซื้อคอมจะสั่งคอม
พร้อม โอเค
ออกมาแล้วนะคะ แผงแอร์ของรถ Subaru XV เดี๋ยวเราจะได้จัดการล้างระบบภายในแล้วก็ฉีดล้างทำความสะอาดให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพของตัวไส้กรองไดเออร์กันค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพของไส้กรองไดเออร์นะคะ
ใช่เหรอ
จัดการล้างระบบภายในแผงแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ
เขาบอกว่า
นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมาจากแผงแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำที่เราล้างระบบออกมาจากภายในแผงแอร์นะคะ นี่จะเป็นน้ำแรกนะคะ ก็จัดการล้างให้จนใสแบบนี้เลยค่ะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ หลังจากที่เราจัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนลูกยางโอริงใหม่ให้ทุกข้อต่อนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบชุดสายน้ำยาแอร์ลงรถค่ะ ล้างระบบภายในตู้แอร์ของรถ Subaru XV นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมาจากภายในตู้แอร์นะคะ
แขน นิดหน่อย
ก็จัดการล้างระบบภายในตู้แอร์ให้จนใสเรียบร้อยค่ะ รถ Subaru XV โฉมปี 2013 นะคะ ตอนนี้นะคะช่างก็ลงมือรื้อตู้แอร์นะคะ คันนี้นะคะก็จะมี ระบบเสียงนะคะ แล้วก็ตัวสายไฟค่อนข้างเยอะนะคะ ช่างก็จะต้องรื้อกันแบบอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวสายไฟต่างๆนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องถอดออกมานะคะ เพื่อจะได้ถอดเปลี่ยนตู้แอร์นะคะ แล้วก็เราจะได้จัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือป้องกันหนูหรือว่าตัวแมลงนะคะ กัดสายไฟนะคะ เพราะว่าเราเจอมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่หนูเข้ามาในรถนะคะ มากัดสายไฟนะคะ หรือว่าตายภายในรถนะคะ อันนี้ก็คือช่องทางที่หนูบุกเข้ามาภายในรถนะคะ จะไม่มีตะแกรงกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้จัดการเปลี่ยนประเกนฟองน้ำต่างๆให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวฟองน้ำนะคะ ค่อนข้างอมฝุ่นไว้นะคะ แล้วก็เริ่มบางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทียบกับตัวของใหม่ให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวฟองน้ำใหม่นะคะ ก็จะมีความหนากว่านะคะ นี่นะคะ
ในส่วนของเปลือกตู้แอร์นะคะ ช่างจัดการล้างความสะอาดเศษฝุ่นต่างๆให้ค่ะ
ด้านหน้ารถนะคะ ตอนนี้เราก็จัดการถอดแผงแอร์นะคะ ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จัดการถอดออกไปให้เรียบร้อยนะคะ คอมแอร์นะคะ สายพานถอดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเซตอะไหล่ใหม่กันนะคะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Subaru XV นะคะ ก็จะมีตู้แอร์นะคะ แล้วก็ตัว expansion valve ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 กิโลนะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ ตรงตามรุ่นตรงตามสเปคนะคะ ลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ตัวสวิตช์ pressure ที่ควบคุมการทำงานด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีแผงแอร์นะคะ ตัวแผงแอร์ใหม่จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับไส้กรองไดเออร์ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลนะคะ ตัวไส้กรองไดเออร์ก็จะอยู่ภายในกระบอกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีล้างระบบนะคะ ล้างระบบภายในสายน้ำยาแอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคอมแอร์กันค่ะ คอมแอร์ของรถ Subaru XV นะคะโฉมปี 2013 นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ จัดอะไหล่ให้ทางร้านอนุรักษ์แอร์นะคะ ทางร้านก็จะพยายามหาตัวอะไหล่ที่มาตรฐานที่สุดนะคะ เพื่อที่จะมาจัดให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่นะคะ ในส่วนของตัวคอมนะคะ ถ้าเบิกในศูนย์บริการนะคะ ราคาก็จะค่อนข้างแรงเลย ค่อนข้างสูงนะคะ ส่วน ทางร้านของเรานะคะ ก็หาอะไหล่นะคะ ที่มาตรฐาน ราคาเบาๆนะคะ ให้ลูกค้าได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอมแอร์เก่าที่เสียนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคอมแอร์ใหม่นะคะ ที่เราจะจัดให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถือว่า Subaru นะคะ เข้ามาที่ร้านค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่าถ้าซ่อมจริงๆ คันนี้ก็จะเป็นคันที่3นะคะ แต่ว่าคันก่อนๆก็จะเปลี่ยนตู้แอร์ เปลี่ยนแผงบ้างนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ เปลี่ยนคอมแอร์ เพราะว่าคอมแอร์เสียจริงๆนะคะ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนคอมจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการประกอบคอมแอร์ใหม่กันนะคะ ทางร้านนะคะก็จะต้องคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะคะ เพื่อเช็คปริมาณของน้ำมันคอมนะคะ ว่าได้ตรงตามสเปคไหมนะคะ คอมแอร์ของรถ Subaru XV นะคะ ตัวนี้จะเป็นคอมแอร์เก่านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอมแอร์ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ ในส่วนของน้ำมันคอมตัวนี้จะเป็นน้ำมันคอมที่เราคว่ำถ่ายออกมาจากคอมใหม่นะคะ เพื่อเช็คดูปริมาณของน้ำมันคอมนะคะ ตัวสีน้ำมันคอมจะเข้มนะคะ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันคอมใหม่ที่เราจะเติมให้สีจะใสนะคะ ก็เลือกเติมให้เต็ม ตรงตามสเปคนะคะ ช่างจัดการประกอบแผงแอร์ใหม่นะคะ ของรถ Subaru XV นะคะ ตู้แอร์ใหม่ของรถ Subaru XV นะคะ ตัวตู้แอร์ใหม่เราก็ต้อง QC กันก่อนที่จะประกอบลงรถนะคะ ตู้แอร์ใหม่ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ บริเวณข้อต่อก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ค่ะ กล่อง blower ของรถ Subaru XV นะคะ จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำใหม่ให้นะคะ ตัวของใหม่ก็จะหนาแบบนี้นะคะ ใส่กรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบค่ะ จัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงให้เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวผมจะเอาชงเหล้าใส่อันขวดใหม่
เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Subaru XV คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 7 องศานะคะ ลงมาที่ 6 ส่วนอุณหภูมิโดยรอบตอนนี้อยู่ที่ 34 องศานะคะ ด้านค่าการทำงานต่างๆนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ด้านค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนตัวคอมแอร์ที่เสียนะคะ ตัวคอมแอร์ใหม่นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานนะคะ ตรงตามรุ่นตรงตามสเปคเดิมนะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติเสียงการทำงานเป็นปกติค่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยาง O-ring นะคะ ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ในส่วนของสายน้ำยาแอร์นะคะ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ รวมถึงตัวสวิตช์ pressure ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เพื่อการสั่งงานที่แม่นยำค่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ด้านหน้านะคะ หรือว่าตัวแผงคอยล์ร้อนนะคะ ตัวแผงแอร์จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับตัวไส้กรอง dryer ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลนะคะ เสียงการทำงานขนาดคอมทำงานนะคะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติเสียงการทำงานเป็นปกติค่ะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ น้ำทิ้งแอร์หยดปกตินะคะ บีบล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 องศานะคะ อุณหภูมิตอนนี้ลงมาที่ 6 องศาแล้วค่ะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะคะ Expansion Valve กรองแอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเปลือกจัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็จะมีติดตะแกรงกันหนูกันแมลงเข้ามาด้วยนะคะ ก็จัดการประกอบเกะให้เรียบร้อยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 66867 นะคะ หรือ 66,867 กิโลเมตรค่ะ ภายในจัดการประกอบให้เรียบร้อยค่ะ วิทยุใช้งานได้ปกติค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่โหมดกันนะคะ
สช.คาดการณ์ว่าจะเห็นการขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 2.7 ถึง 3.7 ครับ สำหรับทิศทาง
วิทยุก็ใช้งานได้ปกตินะคะ
เชื่อมโยงเครือข่าย ใส่ใจ คุณภาพ
ตัววิทยุนะคะก็สามารถเปลี่ยนคลื่นได้ปกตินะคะ ไปดูโหมดตัวทีวีกันนะคะ
กลุ่มเป้าหมาย
ตัวโหมดนี้นะคะก็สามารถ
ประกันชีวิต เพื่อการลงทุน
เพิ่มเสียงนะคะ
เนื่องจากผู้ลงทุนเริ่มมองหาช่องทางการลงทุนใหม่ที่มีโอกาสให้ผลตอบแทน
ลดเสียงได้ปกตินะคะ
ที่สูงและเศรษฐกิจภายในประเทศกันต่อไป
ก็จะมีตัวลดเสียงเพิ่มเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ
รวมไปถึงจับตามองแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์อย่างทันท่วงทีครับ
นี่ค่ะปรับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกติค่ะ
ทั้งนี้ สมาคมประกันชีวิตไทยจึงมีแผนดำเนินการเบี้ยประกันภัยที่เหมาะสม
control จากพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะคะ
สนับสนุนการพัฒนากระบวนการขายให้ครบถ้วนทุกช่องทางสนับสนุนให้นำเทคโนโลยีมาใช้
งานถอดประกอบนะคะ ด้านล่างก็ทำให้ได้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ